ถ้าในวันนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีหนี้สิน ไม่รู้จะขอพรที่ไหน ไม่รู้จะพึ่งที่ไหน ไม่รู้จะทำอย่างไร อยากได้ความสำเร็จบังเกิดในชีวิต อยากมีการงานที่ดี อยากมีการเงินที่ดี อยากจะค้าขายดี ถ้าเกิดคุณมีโอกาสได้แวะมาที่พัทยา อยากให้คุณมาที่เทวาลัยพระแม่ทุรคาค่ะ พิกัดจะอยู่ที่ซอยพรประภานิมิตร สามสิบสาม ใกล้สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับ มีที่จอดรถ พร้อมกับเวลาที่คุณมาที่นี่นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ทีมงานแนะนำดูแล ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้า รวมถึงนะคะที่เนี่ยจะมีพระพิฆเนศปางที่ สามสิบสาม สามารถขอพรในเรื่องของความสำเร็จได้ทุกประการ มีองค์พระแม่มารีอัมมันที่ขอในเรื่องของการปลดหนี้ หลายๆคนที่มาก็บอกว่าขอไปสำเร็จสมหวังสมปรารถนา แล้วคุณล่ะคะ รีรออะไร มีโอกาสผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ตรงมาได้เลยค่ะ เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น